ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ธูเป คะเร โพธิคะเร ตะหิงตะหิงตาธัมมะทาเนนะ ภะวัน เต ปุ ปูชิตา โสตถิงกะโรนเต ทะ วิหาระมันทะเร เถราจะมัญชา นะวะกาจะภิกขโว สารามิกา ทานะปะตี อุปาสกา คามาจะเทสา นิคะมาจะอิสรา สัปปานะภูตา สุขิตา ภะวันตุเต ชะลาภุชา เยปิจะอันทะสัมภะ วา สังเส ทะชาตา อะทะโวปะ ปาติกา นิยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะติจจะเต สัพเพปิ ทุกขัสสะกะโรนตุ สังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะบุคคลา สังโฆโหตุ สมัคโควะ อัตถายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัทธัมโม สัพเพปิ ธัมมจาริโน วุฑ ถิงสัมปาปุเนยยามายามะธัมเม อริยัปปเวทิตาปสันนา โหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชชันโต กาเรเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวะยะ วายะ สัตตานังสมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจจังรักขันติปัตตะ กัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพพยา โรกัปปัตตาจะนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวา ตาจะอัมเหหิสัมภ ตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโม ทันตุสัพพสัมปัต ติ สิทธิยา ทานังทะ ทันตุ สัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิระตา โหตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพทา สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนา ในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ